Wicked for Good มีตัวอย่าง The Odyssey ด้วยนะคะ หนังเสด็จพ่อโนแลนที่จะเข้ากรกฎาปีหน้า ตอนดูแล้วเห็นโลโก้ซินโคปีอ่ะก็แอบกรี๊ดอยู่ในใจ เฮ้ยใช่ป่าวะ แล้วก็เป็นทะเลเป็นทราย ตามสไตล์ตัวอย่างหนังโนแลนนะคะ จะไม่บอกอะไรเราเยอะหรอกไอตัวแรกๆเนี่ย ก็คือจับใจความได้ว่าเห็นน้องทอมฮอลแลนด์ที่บอกว่า พ่อไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่กลับบ้านเลย มันก็คือตัวของโอดิซิอุสนะคะแมตต์เดมอนที่เสร็จสงครามกรุงทรอย แล้วก็กำลังล่องเรือกลับบ้านแต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ แล้วเราก็จะเห็นซีนต่อสู้เล็กน้อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยพี่แมทนอนอยู่บนเศษไม้ล่องลอยอยู่กลางทะเล ตอนนี้ที่รู้มาก็คือทอมฮอลแลนด์เล่นเป็นลูกของโอดิซิอุสหรือแมตต์เดมอนแล้วก็เพเนโลปีเนี่ยเหมือนจะเป็นเมีย แล้วก็มีโรเบิร์ตแพตตินสันเป็นตัวร้ายเซนเดยาเล่นเป็นเทพอาเทนาค่ะ อันที่เพิร์ดเห็นตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นโรง IMAX จากรอบสื่อของ Wicked for Good แต่คิดว่าตอนฉายจริงก็น่าจะมีเหมือนกันนะคะ ใครไปดูแล้วเห็น confirm มาให้หน่อย